ครับ สวัสดีครับ ร้านเจริญเกษตรช็อป วันนี้มีเครื่องยันม่า เข้ามาอีกแล้ว เป็นตัวยอดฮิตเลย ยันม่า120 DIY ก็สภาพดีเลยตัวนี้ สีสันเดิม รถ ใช้น้อยเลยไม่เคยได้ใช้ งานหนักเลยนะ ดูแล้วนะ แต่ก็มี สีตรงนี้จะถลอกไปหน่อย น่าจะไปขูดอะไรมา สีโมเล่นะ สีโมเล่เดิมไม่เปิด ฝาสูบเดิมๆนี่รถใช้น้อยท่อจะขาวเลย ท่อจะไม่มีรอยไหม้ ก็สภาพ1 ใน 100เลยตัวเนี้ย หายาก ที่จะสภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้ เดี๋ยว ลองมาฟังเสียงกันดู ก็เสียงดีใช้ได้ยังแน่น เดิมๆของมัน ก็มีเสียง วาวห่างนิดนึง ก็ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 33,000 บาทนะ เป็นตัวนี้ แล้วก็มีของแถมให้ เหมือนเดิม เป็นน้ำมันเครื่องกับ ไส้กรอง โซล่า เพราะว่าของเดิมมัน น่าจะเริ่มตันแล้วแหละ ก็เอาไปเปลี่ยนก่อนที่เราจะใช้งาน ก็ นั่นแหละใครสนใจก็ ลองมาดูได้ครับเครื่องว่าเหมือนเดิมจริงไหม ลองเข้ามาดูกันก่อนได้ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 062 271 0020 ร้านเราอยู่ที่บางระกำพิษณุโลกครับ โอเคขอบคุณครับ